สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 ครับผมช่องนี้ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครบ300 sub แรกนะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นกันหน่อยดีกว่าครับผมวันนี้ค่าย PG ครับผม Phoenix Rises ครับผมท่านผู้ชมนะฟีนิกซ์ทะยานของเราเองนะเดี๋ยวขอจัดหน่อยนะไม่ได้เล่นนานนะวันนี้ฟีนิกซ์จะให้โชคหรือเปล่าครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นสงกรานต์ด้วยนะสำหรับ BK8 นะผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับผมโปรโมชั่นโบนัสสงกรานต์เยอะแยะมากมายสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกรับโบนัสสูงสุดถึง 5,000 บาทแล้วผมมีโบนัสรายวัน 20% ค่าย918คิโลเมตร988 ฝาก 500 รับไปเลย 500 คืนเงินเสียสล็อต 1.1% นะสูงสุด ถ้าพร้อมแล้วลุยโอ้สงกรานต์ห้ามพลาดนะท่านผู้ชมนะทีเด็ดจริงนะสำหรับคนที่ไม่ได้ฝากเยอะนะ เด็ดผมบอกเลยครั้งที่แล้วนี่หัวร้อนจัด bet ละ 200 เลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้จะมาตามสูตรครับผมท่านผู้ชมนะ bet ละ 50 ครับผม auto ทีละ 30 รอบนะ ไข่มา 5 ใบคือเข้า free spin นะท่านผู้ชมนะ นี่ว่ามันจะมาไวไหมวันนี้ อันนี้คือมาถึงก็ใส่เทอร์โบเลยนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าเทอร์โบครั้งที่แล้วมันเหมือนจะ bug นะเข้าง่ายๆไงไม่รู้วันนี้จะเข้าไหม แน่ยังไม่เข้าผมต้องชมนะเทอร์โบก่อน กดธรรมดาไปก่อน ขอเกมมาเยอะครับผมท่านผู้ชมนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับช่องเทพเจ้าสายปั่น BK8 นะ BK8 ตอนนี้โปรโมชั่นโบนัสใครที่เป็นสายโบนัสอะเยอะจริงๆเยอะสุดแล้วมั้งท่านผู้ชมนะโบนัสเยอะจริง เข้าไปก็ต้องไปลุ้นให้มันชนะอีกนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเดือดนะ ถ้าใครมีงบนะผมแนะนำให้ bet 200-300อ่ะเรียบร้อยเนี่ยผมกำลังพูดเลย ถ้าใครมีงบให้ทำ bet แพงๆกดข้างนอกมันก็แตกแล้วท่านผู้ชมนะเรานี่คือแตกเยอะมากครับผมท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยคือ mega win ก็คือจบเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยกำไร1,000 กว่าบาทผมพอแล้วท่านผู้ชมเดือดจริงถ้ากดข้างนอกแบบนี้ข้าคิดดูนะ bet 200-300นี่เดือดมากนะทองนี่คือแพงสุดนะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฟีนิกซ์ไม่ต้องเข้าแล้ว free spin